ครับก็จริงๆพีคนะฮะก็ไม่ได้เหนือกว่าที่เราคาดการไว้นะครับจะเห็นว่าก็ใกล้เคียงกับที่เราคาดว่าก็น่าจะอยู่ระหว่าง 28,500 ถึง 29,000 นะครับเพียงแต่ว่าอุณหภูมิที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างสูงนะกว่าที่เราคาดการไว้เหมือนกัน อย่างเมื่อวานที่เกิดพีคเนี่ยอุณหภูมิเกือบ 38 องศาโดยเฉลี่ยนะครับเกือบ 38 องศา จะเห็นว่ามีรายงานนะครับว่าหลายพื้นที่เนี่ยอุณหภูมิอาจจะสูง เทียบกับหลายปีที่ผ่านมา มีข่าวว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยอาจจะสูงกว่าปี 2003 ด้วยซ้ำนะครับก็20แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ เราเรียนว่าขออนุญาตเรียนว่าเรามีกำลังผลิตที่เราเตรียมความพร้อมนะครับที่จะให้จ่ายไฟ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะปัจจุบันเรามีความพร้อมจ่ายอยู่ประมาณ 37,000 เมกะวัตต์นะครับก็ถ้าขึ้นไปถึง 30,000 ก็ยังพอรับได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าถ้าเกิดความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงขนาดนี้ต่อเนื่องหลายปีเนี่ย
ค่ะ
2-3 ปีก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะเราจะความพร้อมที่จะสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ก็มีความจำเป็นที่ต้องเร่งรัดนะครับแต่ว่าปีนี้นะฮะก็เชื่อว่าจากเดือนนี้ไปแล้วนะก็เริ่มมีเขาจะมีฝนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการไฟฟ้าสูงสุดก็น่าจะไม่มากกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าบางภาคนะฮะ อย่างเช่นในภาคใต้นะครับ ก็เกิดพีคในช่วงหัวค่ำนะครับอย่างเมื่อคืนนี้ก็ที่ประมาณทุ่ม31 นาทีนะครับก็อยู่ประมาณ 2,690 กว่าเมกะวัตต์ เรามีกำลังผลิตในภาคนะตามสัญญานะครับหมายถึงว่าที่ติดตั้งทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณ 2,900 เมกะวัตต์นะซึ่งก็อาจจะมีการหยุดซ่อมบ้างอะไรบ้างก็จะเหลือส่วนต่างอยู่ประมาณ200กว่าเมกะวัตต์เท่านั้นนะครับไม่ถึง200ด้วยซ้ำก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นความจำเป็นนะที่เราจะต้องเร่งพัฒนาแหล่งผลิตที่ภาคใต้เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าอยากจะเรียนนะครับว่าเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับที่หลายฝ่ายพูดถึงนะ เราไม่ได้ละเลยนะครับแล้วก็อยู่ในนโยบายของรัฐบาลชัดเจนว่ายังไงก็ตามการพัฒนาพลังงานทดแทนต้องควบคู่
ค่ะ
ไปกับพลังงานหลักด้วยนะครับอันนี้ก็เรียนทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ว่าคะอย่าง
แต่ว่าในเรื่องของพีคที่เพิ่มขึ้นนะก็เรียนว่ายังมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องช่วยกันประหยัดนะถึงแม้เราจะมีพลังงานไฟฟ้าเพียงพอที่จะจ่ายนะครับแต่ว่านั่นหมายความว่าพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้เพื่อจะมารองรับนะความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นโรงไฟฟ้าที่แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นค่าไฟก็อาจจะสูงขึ้นนะซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าถ้าเราจะหลีกเลี่ยงในเรื่องนี้หลีกเลี่ยงการใช้เชื้อเพลิงที่เรายังจะต้องนำเข้านะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
LNG ที่ต้องเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะเราคิดว่าช่วยกันประหยัดน่าจะดีกว่านะครับก็เห็นใจนะว่าการจะมาบอกให้ปิดแอร์ตอนช่วงบ่ายๆเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหา
อืม ไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าก็น่าจะหาวิธีอื่นได้นะครับหลายท่านที่เป็นออฟฟิศก็อาจจะปิดออฟฟิศออกไปช้อปปิ้งกัน <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะเลื่อนนะครับว่าเรามาพักกลางวันกันตอนบ่ายโมงดีไหมนะครับช่วงเที่ยงก็ทำงานกันอันนั้นก็ต้องปรึกษาหารือกันต่อไปนะครับว่าก็คงไม่อยากจะให้พี่น้องประชาชนลำบากนะครับแต่ว่าก็ต้องช่วยกันนะครับว่าถ้าเรา ความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงขนาดนี้นะปีละ 2,000 2,000 เนี่ยนะครับมันก็จะสูงเกินกว่าที่เราคาดการณ์ไว้เหมือนกันจริงๆเราคาดการณ์กันว่าการใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นปีหนึ่งก็ประมาณ 3-4% นะครับแต่ณวันนี้นะเพิ่มขึ้นประมาณ 7% แล้วนะครับแต่ว่าก็คงไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เรายึดถือว่า 7% เนี่ยทุกปีนะครับก็ต้องคอยติดตามกันไปนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศด้วยแต่ก็เป็นเรื่องดีนะก็เป็นสัญญาณที่ดีด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจของประเทศเราก็เริ่มฟื้นตัวนะครับเนื่องจากการใช้ไฟในช่วงไตรมาสแรก ในปีนี้นะก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อปี 54 56 ครับ